สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 28 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 แรม 4 ค่ำเดือน 8 2 ปีฉลู ท่านที่มีสระขึ้นต้นหรือนำหน้าชื่อเช่นชื่อแสงดาว ชื่อเกตนาที เป็นต้นวันนี้ท่านที่เป็นข้าราชการพลเรือนหรือบุคลากรฝ่ายทางการเงิน มีเกณฑ์เตรียมข้อมูล จัดสรรบัญชีจัดสรรทางการเงินให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สุขภาพนะครับ อาจจะมีอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหน็บชาบริเวณแขนด้านซ้าย ท่านที่มีอักษรกอไก่ขอไข่ คอควายคอระฆังงองูขึ้นต้นหรือนำหน้าชื่อเช่น กรกฎ หรือชื่อเงินเงินเงิน วันนี้ ท่านที่เป็นผู้บริหารเจ้าของธุรกิจ อาจมีการนัดหมายติดต่อเจรจาด้านการธุรกิจ เพื่อต้องการพึ่งพาอาศัยกันและกันเป็นหุ้นส่วน เช่นธุรกิจการขนส่ง สุขภาพนะครับระมัดระวังเกี่ยวกับสายตาพร่ามัว วิตกกังวลเครียดเกินไป ปวดศีรษะไมเกรนได้ ท่านที่มีอักษรจอจานชอชิงชอช้างชอกระเชยยอหญิงขึ้นต้นหรือนำหน้าชื่อเช่นชื่อชยมนหรือชื่อชนะชัยเป็นต้น วันนี้ ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ เช่นเปิดเต็นท์รถขายของหรือเปิดเต็นท์รถขายรถมือสอง เปิดบริษัททัวร์ เปิดบริษัทขนส่ง ช่วงนี้ อยู่ในภาวะที่ต้องกระตือรือร้นขยันให้มากกว่าเดิมเพื่อให้ธุรกิจดำเนินไปได้ด้วยดีสุขภาพนะครับระมัดระวังปวดท้องอาจจะมีแก๊สในกระเพาะอาหารได้ ท่านที่มีอักษรดอชดาตอประตักทอนางมณโฑ ทอพุทธเท่านอนเนนขึ้นต้นหรือนำหน้าเช่นชื่อณเดชน์ณรัน วันนี้ท่านที่เป็นนักวิชาการนักบรรยายวิทยากร มีโอกาสได้สร้างชื่อนะครับเพิ่มรายได้จากกิจกรรม เช่น บรรยายหรือถ่ายทอดความรู้ ได้เงินได้ชื่อเสียง สุขภาพนะครับระมัดระวังการแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยสะดวกหรือไม่ค่อยทันไม่ค่อยคล่องแคล่วนะครับ ท่านที่มีอักษรบอใบไม้ปอปาพอพึ่งฝอฝา พอพานฟอฟันพอสำเภามอม้าขึ้นต้นหรือนำหน้าชื่อเช่นชื่อพนาพรพมรรัตน์ วันนี้ท่านที่เป็นช่างซ่อมรถหรือเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง มีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมากเรื่อยๆนะครับ และมีเกณฑ์เดินทางไปทำงานนอกสถานที่ สุขภาพพึงระมัดระวังระบบขับถ่ายอาจมีปัญหาเช่น กลั้นปัสสาวะมากเกินไปทำให้กระเพาะอักเสบหรือลำไส้อักเสบได้ครับ ท่านที่มีอักษรสอสลาสอฤษี สอเสือหอหีบรอจุลาฮอนกฮูกขึ้นต้น หรือนำหน้าชื่อเช่นชื่อศศิธรสมศรี วันนี้ท่านที่ทำงานสถาบันการเงินมีโอกาสได้รับของขวัญจากผู้ใหญ่หรือคนรัก หรือท่านที่ทำงานเป็นนักสำรวจ มีโอกาสได้ขุดค้นพบหาเจอสิ่งที่ต้องการ สุขภาพนะครับระมัดระวังการเดินทางสัญจรไปมาอาจทำให้สะดุดล้มลงได้ อาจจะกระแทกถูกขาข้างขวาบาดเจ็บ เลือดไหลได้นะครับ ท่านที่มีอักษรดอเด็กตอเต่า ถอถุงทอทหารทอธงนอหนูนำหน้าหรือขึ้นต้น ที่ชื่อนะครับเช่นชื่อธนเดชธงชัยวันนี้ท่านที่ทำงานในเครื่องแบบ หรือเป็นนักกีฬามีเกณฑ์ได้รับมอบหมาย จากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาให้ทำกิจการหรือกิจกรรมนั้นๆ ซึ่งต้องปฏิบัติด้วยความระมัดระวัง สุขภาพนะครับระมัดระวังนิ้วล็อก ปลายประสาทมือชาบริเวณแขนด้านข้างขวา ท่านที่มีอักษรยอยักษ์รอเรือวอแหวนลอลิงขึ้นต้นหรือนำหน้าชื่อเช่นชื่อวดีรักษ์ยงชัย วันนี้ท่านที่ทำงานเป็นนักประชาสัมพันธ์ผู้ประสานงานทางธุรกิจ ผู้กำกับภาพยนตร์ มีเกณฑ์ต้องรับผิดชอบภารกิจหลายอย่างจำเป็นต้องมีระบบการจัดการที่ดีหรือสั่งการเป็นระบบระเบียบเพื่อผลลัพธ์ที่ดี สุขภาพนะครับระมัดระวังอาการภูมิแพ้กำเริบหรือกระดูกข้างซ้าย บริเวณที่ขาอาจจะมีเสียงก๊อบแก๊บมีแก๊ส ในกระดูกนะครับ สีเสื้อมงคลวันนี้สีเทาสีฟ้า สีน้ำเงินสดใส ทิศมงคลทิศเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเครื่องประดับ ห้อยจี้หยกเขียวส่องพลอยสีเขียวเวลามงคล 10 นาฬิกา 14 นาฬิกา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพระแม่ที่วัดแขก พระสุนทรวณีพระสุนทรวณี แนะนำให้สวดมนต์บูชาท่าน ที่วัดสุทัศน์นะครับ